ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีนะคะสำหรับวันดีๆ วันอาทิตย์อย่างนี้นะคะ ก็วันนี้นะก็จะมาบอกนะคะในเรื่องของหินนี่นี่เองแหมหินนี่เอ่ย หินนี่เองนะจ๊ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับผู้นำมานะคะ ก็คือมีไหมทองมีอะไรเงี้ยมีหลายแบบนะคะ ช่วยในเรื่องค้าขายแล้วก็สุขภาพด้วยนะคะ ก็ขอบคุณหินนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมสำหรับตัวแทนจำหน่ายนะคะ ที่รับ CC กับแป้งไปนะคะ ก็ต้องรีบติดต่อเข้ามาจอง pre-order ไว้ก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าของจะหมดของหมดแล้วนะคะ แต่ว่าเราต่อไปจะได้จะส่งถูกนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะ ที่เราใช้ CC กับแป้งคนใดมีปัญหาก็สามารถเอาสินค้ามาคืนเงินได้เลยนะจ๊ะ อันนี้เรามั่นใจในสินค้านะคะ ว่าดีจริงนะ เพราะว่าที่สุดของการบริการก็คือการคืนเงินนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สั่ง CC กับแป้งนะคะ แป้งกามเทพไว้นะคะ ใครที่โอนเงินก่อนตาจะจัดส่งให้คนนั้นก่อนนะจ๊ะก็ตามนี้แล้วก็เซ็ตแปรงหมดแล้วนะคะ ต้องรอของเข้าแล้วก็จะมาบอกนะคะลิปสักปากเหลือไม่ถึง 5 อันนะคะสำหรับใครที่อยากได้ก็รีบ ทักกันเข้ามานะจ๊ะก็มีประมาณนี้สำหรับใครที่อยากได้เรื่องอะไรก็ ไลน์เข้ามาถามกันเนอะโอเค วันนี้ก็มาบอกแค่นี้แหละ วันนี้เขาจะไปส่งของแหละ ไปส่งตัวนี้นะ สเต็มเซลล์ นะคะ เราเป็นผู้บริหารของบริษัทนะคะ ของแท้แน่นอนไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ ไม่ใช่ไก่กานะจ๊ะ เป็นของแท้แต่ต้องระวังของปลอมหลักร้อยนะคะ เอารูปเราไปอ้างอิงนะ เป็นไปไม่ได้นะคะสเต็มเซลล์ราคาหลักร้อยอะไรจะถูกกว่าคอลลาเจนนะคะ ต้องระวังนะกินไปอันตรายนะจ๊ะ โอเค ไปแล้วสำหรับใครอยากหนุ่มอยากสาวก็ทักเข้ามาตัวเนี้ยตัวเดียวเอาอยู่นะ เพราะว่าทานอยู่นะคะ ลูกสามยังได้อย่างนี้เลยนะ โอเค ไปแล้วเดี๋ยวหาว่าขายของก็ขายของนั่นแหละ โอเค บาย